อนดูอยู่อย่างนี้แล้วก็ไอ้ไอ้ผู้สื่อข่าวมันก็ถ่าย Discovery มันก็ถ่ายอยู่อย่างนั้นประมาณเจ็ดแปดนาที เขาคงจะอาจจะอาจจะนานกว่านั้นนะแล้วท่านก็ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาโดยเร็วนะ หยิบ พู่กันท่านก็คือแปรงทาสีใหญ่มากประมาณกว้างฟุตหนึ่งแปรงทาสี แล้วก็จะมีกระมังเป็นรูปวงรีใหญ่มากอยู่ข้างๆท่านก็หยิบหยิบไอ้ไอ้แปรงทาสีเนี่ยจุ่มลงไปในสีขาวดำเนี่ยแล้วท่านก็สะบัดพอสมควรแล้วท่านก็วิ่งวิ่งเข้าไปในผืนผ้าใบเนี่ยแล้วท่านก็ป้ายสีป้ายไปป้ายมาป้ายไปป้ายมา ปรากฏว่าเราดูเราดูใกล้ๆเราไม่รู้ว่าท่านวาดอะไร เราไม่รู้เรื่องเลยว่าว่าอะไรแล้วดูก็ไม่รู้แบบไม่รู้ว่าไม่รู้เลยดูไม่รู้ว่าดูใกล้ๆไอ้ตรงนี้มีสีดำหยอดตรงนี้มีสีดำหยอด จนกระทั่งเขาซูมขึ้นไปข้างบนถึงเห็นเป็นม้าวิ่งสี่ตัว ความหมายของท่านคือม้าสี่ตัวของพระพุทธเจ้าซึ่งฝรั่งรู้จักดีแต่คนไทยกลับไม่รู้จัก พระพุทธเจ้าบอกว่า ม้ามีสี่แบบมีสี่ตัวมีสี่ชนิด ม้าที่ดีคือม้าที่ ยังไม่ได้ทำอะไรก็ออกวิ่ง แล้วก็ม้าที่สัมผัสโดยแผ่วเบาถึงออกวิ่ง แล้วม้าที่ ตบ แรงขึ้นถึงวิ่งแล้วม้าที่เอาแส้เคี่ยนแล้วถึงวิ่งนั่นคือม้าสี่ตัวที่ท่านอาจารย์ถวัลย์ ดัชนีเขียน ภาพนั้นสวยมาก ผมก็คิดว่าภาพนั้นก็คงไม่ได้อยู่ในประเทศไทยเพราะภาพส่วนใหญ่ที่ดีๆของท่านเนี่ยไม่อยู่ในประเทศไทย สองคนกับอาจารย์ เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์สมัยนู้นก็สองคนก็บ้าแบรนด์เนม เป็นสมัยนี้ก็ เอเม่เคลลี่มั่ง ก็กุชชี่ชแนลอะอะไรอะ อะไรต่างๆเนี่ยวาซาเช่วาซาชุยใส่เลย ใส่เท่เชียวปรากฏ จัดนิทรรศการที่ฝรั่งเศสไม่มีใครเข้าไปดูเลยสามสี่วันจนตั้งวัน ไอ้วันที่สี่ที่ห้าก็ลงหนังสือพิมพ์มีลงรูปมีตัวอย่าง รูปตัวอย่าง คนก็มาจนล้น เอ่อก็มีคนไปสัมภาษณ์ท่านว่าว่า ไม่มีใครมาดูไม่รู้สึกอะไรไม่รู้สึกเสียใจก็บอกโอ๊ยไม่มาดูดีแล้วไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องไปนั่งอธิบายพวกแม่งว่า เพราะวันหลังมันมาสองวันหลังมันดูเต็มแล้วล้นไปข้างนอกไงมันบอกไอ้เหี้ยเอ้ยมาที่มาที่แล้วกูกูมันเหนื่อยตายกูอธิบายไม่ถูก นี่คือนี่คือคนที่เขา เขาเป็นคนที่มีความจริงแล้วหลังจากนั้นที่กลับมาก็อาจารย์เฉลิมชัยก็บอกว่า แม่งตัวตนกูแม่งมีค่ายิ่งกว่าไอ้วาซาเช่คือตัวเขาเองอ่ะมันมีคุณค่าดังยิ่งกว่าวาซาเช่เลยทำไมกูต้องไปใส่ไอ้พวกหานี่วะไอ้นั่นมาก็เลย โอเคว่า เลิกเอาไปเผาทิ้งแม่งหมดเลยแล้วก็ใส่ชุดหม้อห้อมอย่างที่เราเห็น นี่คือเรื่องราวของสามคนนี้นะฮะ ส่วนอาจารย์เฉลิมชัยนี่ก็ คือก็รู้เรื่องท่านเยอะเหมือนกันนะ แต่อาจารย์ถวัลย์ดัชนีเนี่ยก็รู้เรื่องของท่านที่เมืองนอกมากเพราะท่านดังในเมืองนอกไม่ได้ดังในไทย ก็เล่าให้ฟังแค่นี้ก็พอแก่เวลา เดี๋ยวก็ ผมก็ว่าจะมาตอบคำถามคำถามก็สามสิบกว่าคำถาม โอเคนะครับ ขอต่ออีกนิดนึงก็คือว่า มันแปลกที่ว่าเรามีคนเก่งๆในประเทศเราเนี่ยเยอะมากนะแต่ว่าเราไม่รู้จัก เราเป็นเป็นบ้าของนอกนะ จนกระทั่งเราไม่รู้ว่าจริงๆไอ้คนของเราเนี่ยมันเก่งกว่าเกินได้เยอะเลย ก็จะเปรียบอย่างที่อาจารย์เฉลิมชัยนี่ก็ท่านก็ตีโจทย์แตกเหมือนกันนะที่ท่านบอกว่า จริงๆเราอ่ะตัวท่านเองตัวอาจารย์ถวัลย์ดัชนีเนี่ยมันมีคุณค่ามากกว่าไอ้กุ๊กชงกุ๊กชี่ต้นตีนพวกนี้พวกนี้ไร้สาระไหนพวกเอมงเอเม่เลย นี่มันเครื่องท่านทั้งหลายเราคิดถึงเอเม่ เอเม่อย่างที่เอเม่เคลลี่ เบอร์กินและเคลลี่เบอร์กิน เอเม่เบอร์กินเนี่ยทำแค่เคลลี่ทำด้วยเป็นหนังจระเข้อย่างเงี้ยใบล้านห้าอย่างเงี้ยสีขาวสวยมากใครเห็นแล้วก็ชอบ แล้วทุกคนก็นั่งคิดบอกอ่ะมันเป็นจระเข้เลยว่ะจระเข้มันต้องสู้น้ำได้ที่จริงสู้น้ำไม่ได้ โดนน้ำพังแม่งฝนตกเจอน้ำพังโดนเม็ดฝนก็ยังพัง จนกระทั่งแม่งต้องมีคอนดอมมาใส่ให้ก็คือไอ้ไอ้กระเป๋าส้นตีนพวกนี้ใบล้านห้าเวลาไปไหนทีแม่งจะมีถุงพลาสติกมาให้อย่างดีเลยก็คือคู่แรกมีปอกใส่ปอกเกิดฝนตกไม่เอาคอนดอมออกมาใส่กลัวกระเป๋าแม่งพัง คือวุ่นวายอ่ะ ซื้อกระเป๋า ผ้าดิบสักใบนึง สกปรกกูว่าซักโดนฝนก็เปียกนิดหน่อยแค่ผมว่าชีวิตอย่าให้วุ่นวายมากเลยมา ก็นะรูปตรงไม่ต้องมีเหมือนบาทใบเหมือนย่ามผ้า หน้าตาแบบนั้น ใช่เลยใช้เช็ดปากก็ได้เช็ดตัวก็เลยเอ้าสักกระเบือยันเรือรบ เอามาท่านนอนทั้งหลายมาดูคำถามมาตอบคำถามกัน ผมก็ไม่รู้นะบางคำถามนี่มันก็ถามแบบนี้เอออ่านแล้วก็ อ่านแล้วก็ปวดหัวว่ามันถามได้ยังไงว่าคำถามบ้าๆบอๆอย่างเงี้ย คุณก็เริ่มต้นนะทั้งหมดนี่มีสามสิบสองคำถาม คุณก็เริ่มด้วยคุณประสิทธิ์ เอ่อสวัสดีป๋าป๋าเคยบอกคนโง่และขยันน่ากลัวมากอาจารย์ฝรั่งของอาจารย์ถวัลย์ดัชนีก็พูดแบบนี้ส่วนคนไทยยิ่งโง่ต้องยิ่งขยันมากขึ้นไม่นะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับขอบคุณ การเวลาบ่งบอกความจริงขอเรียนถามมาตัวเฮียแห่งเขาเหลียงซานว่าคุณและโทษของผงชูรสกินแล้วบวกหรือลบอย่างไรขอบคุณตัวเฮียไม่มีนะครับ คือผงชูรสสมัยก่อนเนี่ยมันมั่วสมัยนี้ เขามีอย.ไปกำกับมันก็ไม่ได้ทำอะไรผิดพลาดอะไรก็มาทำมาจากไอ้ อะไรอะหัวแครอทไอ้ไม่หัวแครอททำมาจากหัวไชเท้าอะส่วนใหญ่เขาใช้หัวไชเท้าทำ ทำให้มันหวานขึ้นหวานด้วยหัวไชเท้าก็ไม่น่ามีมีประโยชน์ไม่น่ามีโทษอะไรคุณมาทูมามาทูสอน ขออีกหนึ่งคำถามแอร์ยี่ห้อไหนดีที่สุดครับขอบคุณครับเหมือนเหมือนกันแหละครับเดี๋ยวนี้ คุณจะใช้แอร์อะไรอ่ะผมตัวไม่ผมก็ไม่ไม่ได้สนใจเลยเพราะผมเห็นดูมันก็พังง่ายๆพอๆกันหมดเดี๋ยวนี้มันพังง่ายๆพอๆกันหมด คุณ พานาโซนิกอ่ะถูกหน่อยเราถูกหน่อยเขาว่าเหมือนกัน ซัมซุงพานาโซนิกอ่ะเหมือนกันหมดฮิตาชิอะไรโอ้ยเหมือนกันหมดอย่าไปใส่ใจเลย สวัสดีแล้วคุณก็ต่อยฟังผลงานมาได้หกเดือนแล้วชอบมากๆ เพราะทั้งโหดมันฮาดีจริงๆขอถามหนึ่งคำถามว่าความฝันมีสีไหมคะหนังหรือละครทำเป็นขาวดำขอบคุณค่ะรักและเคารพความฝันมีสีนะมีสี ความฝันที่มีสีนะครับบางทีฝันเรื่องนู้นนี้ก็มีสีนะฮะ ละเอียดไหมความฝัน ฝันขณะที่บางคนฝันแล้วละเอียดมากเพราะว่า จิตเข้าไปจับได้เลยนะ เออหลับตาหลับตาฝันอยู่ก็แบบนึงลืมตาก็เห็นความฝันเหมือนกันนะอย่างนั้นเนี่ยอย่างพระเถระผู้ใหญ่นี่เห็นละเอียดมากนะ ละเอียดถึงพวกเราฝันจะไม่ละเอียดแต่ว่าพระเถระผู้ใหญ่ที่จิตนิ่งเวลาท่านฝันเนี่ย ว่าท่านฝันกับเราไม่เหมือนกันของเราบางทีฝันเนี่ยเกิดจากเอ่อสภาวะก็เรียกสัญญาของจิตสัญญาของจิตที่ระหว่างวัน แต่พระเถระผู้ใหญ่ท่านไม่ได้ฝันนะท่านเป็นนิมิต นิมิตของท่านเนี่ย เป็นการสื่อของเทวดาเพราะฉะนั้นละเอียดนะฮะจะเห็นรายละเอียดทุกอย่างเลยลายกระหนกกระดกเห็นหมด ลักษณะตระกูลเจริญวัฒนาสีนี้คือขายธุรกิจสินค้าอะไรบ้างครับจะได้เลิกซื้อให้หมดขอบคุณครับ ก็มีไอ้เพลงก็ไอ้โลดูดูโวมันเนี่ยแล้วก็รู้สึกจะมีหุ้นใน ในแบดมินตันโยโดโยเด็กอะไรเนี่ย เออพูดถึงพูดถึงไงเจริญวัฒนศิลป์นี่เราจะคุยเรื่องนึงให้ฟังเรื่องนึงเหมือนกันก็คือ สองวันก่อนมีใครคนไม่รู้มาถามภาษาอังกฤษมาพูดภาษาอังกฤษในนี้ว่าผมทำให้สับสนเรื่องวิมเบิลดัน เรื่องวิมเบิลดันนะ เขาว่าผมไม่บอกไอ้เจริญวัฒนศิลป์มันเป็นรองแบดมินตันแชมป์แบดมินตันที่วิมเบิลดัน คนนั้นก็มาบอกว่าวิมเบิลดันมันเป็นเรื่องของเทนนิสไม่ใช่อะวันนี้เราจะมาคุยเรื่อง เสร็จแล้วผมก็ไปตอบเขาผมที่ผมตอบเขาเนี่ยเพราะผมบอกว่า วิมเบิลดันนั้นเป็นเมืองเล็กๆเมืองหนึ่ง ซึ่งเป็นเมืองกีฬาอยู่ใกล้ลอนดอนเขาก็เลยไปไปอยู่ส่วนใหญ่ไปเล่นกีฬากันที่ที่วิมเบิลดัน ก็เลยเรียกว่าแชมป์วิมเบิลดันหรือรองแชมป์วิมเบิลดันมีหมดนะครับ เทนนิสกับแบดมินตันนี่มีใกล้เคียงกันปัจจุบันนี่เอ่อตั้งแต่โยเน็กบริษัทโยเน็กบริษัทโยเน็กนี่ก็ สร้างแบดมินตัน ไม้ตีแบดมินตันกับลูกแบดดังมากก็คือโยเน็ก สมัยก่อนเนี่ยก่อนจะเป็นโยเน็กเราเรียกเขาตั้งชื่อว่าโยนีนะอ่าผมไม่ได้พูดเล่นนะเขาตั้งโยนีแล้วคนไทยนี่เองเนี่ยเป็นคนบอกว่าโยนีตั้งไม่ได้เพราะคำว่าโยนีแปลว่าหอยประเทศไทยก็เลยเปลี่ยนเป็นโยเน็ก แล้วโยเน็กนี่ก็ไปสนับสนุนเงินจนกระทั่งกลายเป็นปัจจุบันเนี่ย เราเป็น Royal King Cup Royal King Club ของ ในวิมเบิลดันนะใหญ่มากนะ มันเป็นครอกเก็ตนะมันไม่ใช่แบดมินตันหรือว่าไม่ใช่เทนนิสนะ มันเป็นเรียกว่า The Croquet Club The Royal Croquet Club อยู่ในเมืองวิมเบิลดันนะฮะแล้วอยู่รู้สึกจะอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของเมือง แล้วก็คลับอันนี้นี่ก็โด่งดังมากเรื่องแบดมินตันกับเรื่องเทนนิสปนกันอยู่ในนั้น ไอ้คนที่ เวลามาพูดอะไรกับผมเนี่ยถ้ารู้ไม่จริงอย่าพูดนะฮะเพราะว่าท่านเสียนะครับ ผมตอบกลับไปท่านหงายท้องเลยนะครับถ้าท่านรู้ไม่จริงอะครับ อย่างเช่นท่านรู้เห็นไหมว่า dropping อ่ะท่านรู้จักคำว่า dropping dropping คือการโชกอ่ะคือการฉีดยาให้ให้ ให้แข็งแรง ท่านรู้ไหมว่า บีจอนบอกอ่ะบีจอนบอกซึ่งเคยเป็นแชมป์ เทนนิสของโลกหลายสมัยชาวสวีเดน วันไหนเขาตีเทนนิสเนี่ยซ้อมวันไหนซ้อมก็ตีได้ดีที่สุดเลยคือเข้าเป้าทั่วเขาจะถ่ายเลือดของเขาวันนั้นเฉพาะวันนั้นนะถ่ายเลือดวันนั้นออกไปหมดเลย แล้วใส่เลือดอื่นเข้าไปแล้วก็เอาเลือดอันนั้นไปแช่เก็บไว้แล้ววันที่เขาจะแข่งหนึ่งวัน ก่อนแข่งเขาจะเอาเลือดนั้นใส่กลับเข้าไปในตัวเขา เขาเป็นคนแรกที่ทำของโลกนะเราเรียกว่า dropping dropping คือการหยดของน้ำเกลือ คือเออ เห็นอย่านึกว่าผมจะพูดอะไรแล้วมั่วนะไม่ไม่มั่วนะแล้วผมผมว่าผมรู้อะไรเยอะเลยครับ เออเทนนิสเนี่ยเออเออตีเทนนิสก่อนในวิมเบิลดันแล้วมาตีแบดแล้วก็เกิดการฝนตกก็เกิดตีในขณะฝนตกก็เลยเอาสนาม เทนนิสเนี่ยมาทำเป็นสนามแบดเล็กๆให้คนดูอยู่ในวิมเบิลดันแล้วก็เริ่มต้นที่นั่น ไอ้ตระกูลเจริญประมาณก็มันก็คือไอ้ Open Championship อะ All All England All England Open Championship นั่นแหละ เออก็เขาก็ตั้งชื่อมันเรียกยากนะ All England Open Championship Badminton เรียกชื่อยากชิบหายเขาเลยเรียกว่าแชมป์วิมเบิลดันรองแชมป์วิมเบิลดันแค่นั้นเอง มันก็ตีในวิมเบิลดันนั่นแหละเพราะวิมเบิลดันแม่มีสากกะเบือยันเรือรบอยู่มันเป็นเมืองเล็กๆอยู่ใกล้ลอนดอนเพราะลอนดอนไม่สามารถเป็นสร้างสนามกีฬาเป็นเมืองเล็กๆนะฮะน่าอยู่มากนะครับวิมเบิลดัน ก็ไม่รู้ท่านนั้นฟังอยู่ว่าเปล่าฟังอยู่ก็ท่านทั้งหลายที่ เอ่อแล้วนึกว่าผมพูดผิดอะไรไม่รู้จริงอย่าอย่านะอย่าเพราะว่าพวกท่านบางเรื่องส่วนใหญ่ก็รู้ superficial นะ คือผิวเผินไม่ได้รู้จริงก็นึกว่าผมพูดผิดพูดวิมเบิลดันเกี่ยวกับเทนนิสไอ้ grass court hard court clay court ไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะครับ รู้มากกว่านั้นเยอะนะครับไม่ใช่รู้แค่นี้รู้จนกระทั่งเรียกว่า หนาวเลยนะความจริงเข้าใจง่ายบางคนพบ อาป๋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 าบรรพตครับโซยตีถามเรื่องเตาแก๊สครับจริงๆแล้วนำมาย่างอาหารแทนถ่านได้ไหมครับอันตรายต่อร่างกายเปล่าครับ ฟังคลิปป๋าป้าบรรพตตั้งแต่ตะไคร้ที่หนึ่งเลยเรียกเป็นป๋าป้าผมเคารพด้วยใจจริงครับ เออใช้ถ่านนะดีแน่เพราะอะไรเพราะมันมีกลิ่นมันมีกลิ่นถ่าน คุณเออเคยทำไปไปดูร้านบางร้านมีร้านเขาเรียกโจ๊ก อะไรเขาเรียกโจ๊กถ่านอะ โจ๊กถ่านมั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 นจะมันเอาเอาถ่าน ทำโจ๊กอ่ะพัดจนกระทั่งว่าเออ โจ๊กไหม้ แล้วมันก็ขูดท่านกลับบ้านกินท่านกินโจ๊กไปได้กลิ่นถ่านอ่ะกลิ่นสโมกเกอร์ กลิ่นกลิ่นลมควัน อย่างอย่างเวลาเขา smoke แซลมอนเนี่ยเขาก็แปลกนะเขาก็ เขาก็ทำควันขึ้นมาขึ้นจาก charcoal แล้วเสร็จแล้วก็ควันมันก็ลอยขึ้นมาแล้วเขาก็จะมีที่ควบควบควบให้มันเย็นให้ควันมันเย็นพอควันมันเย็นควันมันก็จะไหลกลับลงมาผ่านตัวเนื้อปลาเนื้อปลาก็จะมีกลิ่นควัน แต่ควันมันไม่ร้อนเนื้อปลามันเลยไม่สุกมันยังดิบอยู่ ก็ถามว่าเตาแก๊สนี่ใช้ได้นะแต่ว่า เออในความเป็นจริงเนี่ย คนมักมักมองว่าแก๊สเนี่ยไปเผาไว้นี่แล้วคือมันมีกลิ่นแก๊สเนี่ย มันไม่ได้มีกลิ่นไอ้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 ควันควันไฟควันควันจากไม้มันเป็นกลิ่นแก๊สมันก็เลย ไม่อร่อยแต่ถามว่าว่ามีโทษมันไม่มีแต่ถ้ากินบ่อยๆก็ไม่ดีแค่นั้นเอง รูบี้การเนี่ยถามคุณบรรพต ที่มีคณะเดินทางมาจากจีนเขาพบเป็นเรื่องอย่างอ๋อก็พวกที่มีผลประโยชน์กันกับอีเทพภูโลขาถามที่มันไปลงทุนไว้อะเขาไปเรียกพวกเฮียที่ออกมาก็พูดพูดง่ายๆว่าไอ้เจ๊กลิฟแม่งหายไปเอาอีเปขึ้นมาที่ผมพูดที่เมนเอาอีเปมันขึ้นมามาโชว์ตัวทำเรตติ้ง คุณโพรบอลสิริคุณอาครับเมื่อกี้ห้าทุ่มกว่าๆดูคลิปทหารเอารถถังเกือบยี่สิบคันวิ่งผ่านสะพานควายสงสัยที่ปฏิวัติอ๋อมันมันอย่างนี้แหละครับพอมันบอกปฏิวัติซอยไอ้นี่ก็ไอ้นี่ก็มาเติมทหารนี่ก็เติมรถถังไอ้ผมก็เติมรถเกาะธรรมดาครับ นุ้ยผ้าฝ้ายลำปางสวัสดีคุณอาอยากขอถามคุณอาหน่อยว่าตอนมีชีวิตปาวานของไม่รักเสียบ้างหรือครับปาวานจะรู้ไหมว่าเสื้อแดงสนับสนุน จะบอกให้ ปาวานเนี่ย เขารักเสียรักมากรักจนเสียเพี้ยนเพราะเขาบำรุงเสียจนเสียนี่ประสาทแดกครับ แต่ถามว่าว่าปาวานจะรู้ไหมว่าเสื้อแดงสนับสนุนเสียรู้แต่ว่าเขามารู้ตอนที่เขาป่วย